วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
ไหนเพื่อนไบร์ทเจอยัง
หนึ่งสองสาม สี่ สอง
เต่าเต่าไบร์ทต้องไปดูตรงกระจกนู้นนะไบร์ท
เต่าอยู่นี่
เห็นไหมเต่า
นี่นี่หนึ่งตัว
ไหน โอ้ยตัวใหญ่มากเลยกี่ตัวน้ำที่ไบร์ท
โอ้สี่ตัวดิ ที่ตัวสี่ตัวใครบอกว่า
กี่ตัวนะ
สี่ตัว
สี่ตัวกี่นิ้วไหน
ใจใจ ใจ ใจใจ
ไบร์ทเจอเต่ายัง
บอยว่า
หนึ่งไบร์ทหนึ่งเต่าจับยังอ่ะ ไบร์ทนี่ไบร์ทไบร์ท ไปจับดิไปจับเร็ว ไปจับดิ ไบร์ทจับดิ
ไม่ตกใจ
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ ไปไปดูที่อื่น เฮ้ยไปทะเลเลยน้ำทะเลเปล่าเนี่ย น้ำยังใสอ่ะ
ไม่
นี่ไปเอาหัวไปใส่นู่นได้นะไม่เอาว่า
ไม่
หัวไปใส่นู่นได้นะไปนู่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาไป
ไม่อยากตัวนี้ตัวใหญ่เกินไปอ่ะพ่อใส่ได้เปล่า
นี่ใบมาเที่ยวอะไรนะครับพิพิธภัณฑ์อะไรนะ พิพิธภัณฑ์อะไรเนี่ย
เต่าทะเลทะเล
ฮะ
เต่าทะเล
เต่าทะเลตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ก็เหมือนพ่อแหละอ้วนเหมือนกันเด็ก
เอ้ยอ้วนเลยอ่ะ
นั่น นั่นน่ะ ที่ไปชี้ให้อ่ะ
นี่ นี่ ลูกเต่า
เห็น เต่า บ่อที่สองอ่ะ ดูบ่อที่สอง
ที่ใบที่ใบจะไปเลี้ยงใช่ไหมใบ บ่อเต่านี่ใบมาบ่อเต่าใช่ไหม
เริ่มโตมาหน่อยนิดนึง
โอ้ยนี่เต่าเต่าตัวใหญ่นิดนึงใช่ไหมใบ อันนี้ใบดูนี่นี่ใบใกล้เลยเนี่ย เห็นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ไงที่ใบชอบเลี้ยงอ่ะ ที่ใบอยากเลี้ยงใช่ไหม เขาบอกเขาอยากเลี้ยงเต่า เต่าญี่ปุ่นตัวน้อยอ่ะ เต่าญี่ปุ่นตัวน้อย อ๋อนี่มีอะไรนี่ไง นี่ ต้องพาลูกไปยืนฝั่งโน้น นี่อยู่นี่เต็มเลย นี่ไง ไป หนึ่งพันดูตรงนี้นี่ นี่นี่ เห็นไหมเนี่ยเนี่ย มีเต่าตัวใหญ่เลย
ดูดิ
อุ้ยว่ายเร็วด้วยไป
ขวดไหม อันนี้กี่ขวดไหม
กี่ขวบ กี่ขวบแล้วไปเนี่ย
ไม่รู้
น่าจะห้าขวบ ไม่รู้ว่าห้าขวบแล้วหรอ ถ้าเป็นเพื่อนกับเต่าใช่ไหม
ไปดูอีกบ่อที่
บ่อเต่า
ไปดู บ่อนั้นอ่ะไปดูดิบ่อสุดท้าย
นี่ครับผม อุ้ยเต็มเลย นี่ เต่าเต่า
อ๋อ
นี่บ่อเต่า บายบาย บายด้วยนะบาย บาย บาย
แล้วมันก็มา
อืม เมื่อกี้มาไม่เสียค่าเข้าใช่ไหม เออค่าเข้าไม่เสียด้วย โอ้ ไปดูนี่ไป โอ้ เต่าเต่า
เหมือนที่ไประบายสี เต่าตูน
เต่าเด็กเล็กเหรอ เฮ้ย เต่าเด็กอนุบาลน่ะ โอ้เยอะมากอ่ะ ค่อยๆว่ายเลยอ่ะ
อนุบาลหนึ่ง
เต่าเต่าเด็กเหรอ ใช่ไหมอนุบาลหนึ่งเลยเหรอแล้วเนี่ย
ต่อไป อนุบาลสอง
อนุบาลสอง โอ้โหอนุบาลสองตัวใหญ่ขึ้นหน่อยนึง
อนุบาลสาม
ไหนอนุบาลสามด้วยเหรอ
โอ้สาม เออเริ่มโตนิดหน่อย
นี่ต่อปหนึ่งอ่ะ ว้า โอ้ไปดูที่อื่นอีกไหมไปดูพิพิธภัณฑ์นะ
เฮ้ย เต่า สิบสอง
สิบสองคืออะไร
เออดูไปแล้วนี่หว่า
ไปดูดิป่ะ ไปดูพิพิธภัณฑ์ ป่ะ ไปไว้นำนี่ เร็วไปถ่ายกับเต่าสอหอดิน่ะ มีเต่าสอหออยู่หน้ารั้วด้วยนะถือปืนน่ะเห็นไหม ไปดูเต่าสอหอดิ ป่ะ นี่ใบหนุกไหม
หนูปะ
หนุกป่ะครับ
แล้วพ่อล่ะ
หนุกเหมือนกันเลย
ตอนที่ไปเดินไปนั่นแหละมันก็หนุก
นี่เต่าหมอไปดูเต่าหมอเปล่า เนี่ยเต่าหมอไปถ่ายรูปเต่าหมอกันนะ เนี่ยเข้าไปไหนเนี่ย ไปไปไหนครับ มาเราใส่แมสด้วย
พิพิธภัณฑ์
ดูอะไรนะ
ดูพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์เหรอ เสร็จหอนบอกว่า ดูสิมีใครบ้าง ดูครับยัง เฮ้ยไปปานิโม แหมเมื่อวานไม่น่าไปนู่นเลย อันนี้พอดีแล้ว
ไว้มาที่เป็น
เห็นใบมาดูตู้แรกก่อนดู
ทำไมก็
นี่ไงนีโม่ไปอ่ะ
ไม่ถึง ดูดิมีปลาหลายตัว
แล้วในตู้มีปลาแล้วในตู้เนี่ย
มันมีโม่อย่างเดียว
นีโม่
อยู่นี่เลย นีโม่ อันนี้นีโม่โตสองขวบอันนี้นีโม่โตสามขวบดูดิ
ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรวะอะไรไปตกใจเหรอ ไม่ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ปลานีโม่โตสี่ขวบ ปลานีโม่
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อนุบาลปลานีโม่แน่นอน
อนุบาลปลานีโม่เลยเหรอ เออเป็นปลานีโม่นะผม นี่ปลาอะไรอ่ะ
ต้องอ่านชื่อดิ
เนี่ย ปลาอะไรครับ ปลาสลิด นี่ปลาสลิดหินแขกนี่ด้านบน มันอยู่เดือบนน้ำเลยอ่ะ นี่เราก็เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำใน พิพิธภัณฑ์เต่าทะเลนะผม นี่ก็มี ผลกระทบสามสิ่งของการทำลายป่าไม้นะผม ก็มีอธิบายต่างๆที่มาไม่ไม่เสียค่าเข้าเนาะ เอ้ยปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาเก๋าทะเล
นิ่งกิ๊บเลย ว่าแล้วเวลา เอ้ยใบนี่ปลาอะไรใบไอ้หลามปะเนี่ย นี่ใบไอ้หลามนี่ ใบ
นี่ปลาฉลามอยู่เนี่ย
เนี่ยอยู่ใต้หินน่ะ ใช่ไหมน่ะไอ้หลามน่ะ เห็นไหมน่ะใบต้องมายืนตรงแม่ถึงจะเห็น นี่ปลาอะไร นี่เนาะปลากระพงยังไม่เห็นปลากระพงเลย
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ว่าเปล่าก็ไม่
นี่ไงโอ้ยใบดูนี่ ดูปากมันน่ะ ดูปากว่าแล้วเวลาโดนเบ็ดเนาะมันวิ่งหนีเนาะ ดูดิ ตัวใหญ่มาก ไปดูนี่นี่ ปากเหมือนแม่เลยไหม ฮะ โอ้ปลาเก๋าเยอะมากอ่ะ โอ้ ไปดูปลาตัวใหญ่มากเลย
ไปดูทางกัน มีหลายมาก